สวัสดีครับท่านผู้ชมก็เก็บมาฝากนะครับผมที่เดอะแซนนะครับนี่ห้องอาหารของโรงแรมเดอะแซนผมชอบเครื่องชงกาแฟนี้มากเลยนะครับผมชอบกินเมนูอะไรก็กดได้เลยนะครับผมเครื่องมันจะบอกเลยว่าให้กดตรงไหนนะฮะผมกินเมนูอเมริกาโน่นะครับนี่ น้ำกาแฟก็จะออกมาเราเอาถ้วยรองอย่างเดียวนะครับผมเก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะครับผมบรรยากาศของ ห้องอาหารโรงแรมเดอะแซนนะครับผมขอบคุณนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ไป
ขอเอาน้ำส้มได้ไหม
เดี๋ยวพ่อเอาให้ไปไปเอาอาหารก่อนไป อยากกินอะไรนี่ฝั่งนี้เค้กมาดูฝั่งเค้กอ่ะลูก ฝั่งเค้ก นี่สลัดลูกสลัด สลัด อะไรลูกไอ้ขนมปัง อยากกินอะไรลูก ชีส น้องลูกกินอะไรเอ่ย
กินอาหารฝรั่งค่ะ
เป็นอะไร
จำชื่อไม่ได้หยิบมามั่วเลย
อันนั้น
แล้วก็มีเบคอนหมู
ต้องไม่เอาซอสมา ฮะ รสชาตินะ อร่อยไหมลูก
น้ำส้มที่โรงแรมทุกโรงแรมจะอร่อยมากดูกินข้าวโรงแรมนี้
แต่ว่าที่ที่ไหน
ยังไม่เห็นดีเหรอ
เอาได้เลย
เมนูอะไรลูก
เครปเย็น
แล้วก็
มี banana มีซอสช็อกโกแลตก็มีซอสสตรอเบอรี่ด้วยค่ะ
แนะนำ
อาม่าเอ็ม
วางหมดตู้เหรอ อร่อยนะไปดู
ความแนะนำลูกแนะนำเพื่อนๆมาเที่ยวที่นี่เนาะ
เดี๋ยวแจ้งน้อง
อย่าถ่ายรูปนะ
เอาล่ะ
ลูกไม่มีอารมณ์นะ
ลูกมีอารมณ์
เหรอลูกเป็นดาราไม่ได้วันนี้เวลาเข้างานลูกต้องมาเต็มมั้ง
นี่อารมณ์
นี่แบบหยกได้ไหมลูกอร่อยไหม
ไม่ค่อยชอบถ่าย
เดี๋ยวน่าจะ